วันนี้ก็จะมาแปลงแกงฮังเลนะครับ ไปกาดนะครับ ไปซื้อของเปิ้ลนะครับสองสามสี่ตินนะครับ แป้งแป้งครับ เราก็จะมาเตรียมครัวกันนะครับ ก็จะมีหมูสันคอสามจานผงแกงฮังเลนะครับ ผมก็จะใช้โลโบนะครับ เพราะว่าขี้ค้านต่ำนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีถั่วลิสงนะครับ กระเทียมแกะน้ำบักขามซีอิ๊วดำขิงซอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราจะทำแกงฮังเลนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปแกงนะครับเราก็ต้องมาหั่นหมูเป็นตินเป็นตินเป็นตินนะครับไม่ใช่ว่าใส่ถึงเส้นนะครับ อันนี้ก็จะซอยให้มันเป็นตินเป็นตินสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ ส่วนสันคอผมก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเหมือนกัน ใครจะใส่ตินใหญ่กว่านี้ก็ตามใจนะครับ อันนี้ผมก็จะหั่นหม้อเป็นกำเป็นกำนะครับ พอเราหั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเอาซีอิ๊วดำนะครับ เอาหมักกับหมูนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาขยำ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 นะครับให้มันเข้ากับเนื้อหมูนะครับ แล้วเราก็จะเอาพริกแกงนะครับ ใส่หม้อที่เราตั้งไว้ที่น้ำเดือดๆนะครับ พอใส่เข้าไปเราก็เตียวเตียวตะแนวตะแนวตะแนวเตียวให้มันละลายนะครับ เสร็จจากนั้นแล้วเราก็จะเอาหมูที่เราหมักไว้เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปให้มันหมดเลยนะครับ แล้วเราก็เคาะเคาะแล้วก็มาโกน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 ให้มันเข้ากับพริกแกงที่เราตั้งไว้นะครับท่านผู้ชม เสร็จจากนั้นแล้วเราก็จะมาปรุงรสใส่ผงนัวครับ แล้วก็ใส่รสดี แล้วก็ใส่น้ำมะขามนะครับให้มันส้มนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ขิง ก็จะใส่แบบหมอกพอแห้บอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาโกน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 เพื่อมันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำตาลนะครับ มาใส่ให้มันหวาน จากนั้นเราก็มาโกนให้มันเข้าเข้ากันแหมกำนะครับ พอรสชาติมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเราก็จะมาจิ้มเนาะเอามาจิ้มว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรพ่องนะครับ หลังจากที่ต้มไปสักกำเราก็จะเอาถั่วลิสงเข้าใส่นะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมแกะเข้าเลยใส่เลยนะครับ โกนเพื่อมันเข้ากันแหมรอบนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลามาเมินนะแกแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้ว เดือดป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 ดนะครับ จากนั้นเราก็มาโกนแหมสักกำรอแหมสักกำนะครับ รอให้น้ำมันแห้งแหมสักหน่อยแล้วเราก็จะเอาไปใส่ถาดนะครับ เราก็เอามาใส่ถาดเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาที่มันสุกแล้วนะครับ อันนี้ก็พร้อมทานเลยนะครับ แกงฮังเลแบบเหนือหรือว่าตังเจียงใหม่เปิ้นเนี่ยกันนะครับ อันนี้คือกินกับข้าวฮ้อนๆนะครับ ข้าวหุงก็ได้ข้าวนึ่งก็ได้นะครับ